สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ Djkaijae วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 18 วันศุกร์ที่ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2564 นะครับ วันนี้มาอัปเดตสถานที่เที่ยวที่สำคัญที่หนึ่งของระดับตลกอาวุโส ตลกซุปเปอร์สตาร์ระดับอาวุโสก็คือ ป๋าเทพหรือเทพ โพธิ์งามนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตไร่ป๋าเทพนะครับ ปัจจุบันนี้ได้พัฒนาปรับปรุงขึ้นมา จากที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผม Djkaijae ครับผม จากทางเข้ามาตอนนี้นะ จากอดีตไม่มีนะครับ ปัจจุบันนี้นะมีแล้วนะครับ เปิดเข้ามาจากรั้วก็เจอเลยนะครับ เจอซุ้มนะฮะ ด้านซ้าย 3 ซุ้มเลยนะครับ ซุ้มมีพื้นที่นั่งจุได้ถึง 8 คนนะครับ แล้วก็มี 6 คนนะครับ มี 3 ซุ้มนะฮะ ด้านขวานี้นะครับ ก็เป็นห้องกาแฟของน้องทอฟฟี่นะครับ ด้านขวาอีกถัดไปนะครับ ก็จะเป็นห้องทำขนมเปี๊ยะของป๋าเทพนะครับ หันมาด้านซ้ายนี่นะครับ มาถึงไร่ป๋าเทพแล้วนะครับ เดินเข้าไปนะฮะ ก็จะมีซุ้มรอให้ท่านได้นั่งดื่มน้ำทานอาหารอร่อยๆ นะครับ ในบรรยากาศสไตล์ไร่ป๋าเทพ สไตล์ลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างนี้ ผมพาเดินมานะครับ แล้วก็มุมนี้อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นห้องครัวในอาหารอีกประเภทหนึ่งนะครับ ใกล้จะเปิดเร็วๆ นี้นะครับ นี่คือบรรยากาศไร่ป๋าเทพนะครับ มองมาตรงซุ้ม เดี๋ยวผมพาลัดไปตรงด้านนี้นะครับ ยังมีเซอร์ไพรส์อีกนะครับ มีเซอร์ไพรส์อีก มีเซอร์ไพรส์นี่นะครับ จากอดีตไม่เคยมี ปัจจุบันนี้มีแล้วนะครับ นะฮะ ถ้าใครมาที่นี่นะฮะ นี่นะฮะ มาด้านครัวนะครับ ตัดจากห้องขนมเปี๊ยะด้านนู้นมา ก็นี่ก็เป็นครัว ครัวละโอเพ่นนะครับ แล้วก็จะมีซุ้มนะฮะ อันนี้เป็นซุ้มเฉาก๊วยกาแฟนมสดของลูกสาวป๋าเทพนะครับ อีกคนหนึ่งนะ โอเค ครับ อันนี้ซุ้มอีกซุ้มหนึ่งนะครับ อีกซุ้มหนึ่งนะ แล้วก็ถัดไปอีกนะครับ เป็นถนน แล้วมีที่จอดรถด้านหลังด้วยนะครับ เราก็จะมีแพที่ยื่นออกไปนะครับ บนริมสระน้ำอีกสี่ซุ้มนะครับ นะครับ อันนี้เป็นซุ้ม เรียกว่าเป็นซุ้มสไตล์ไม่ใช่ไม้ไผ่นะครับ อุปกรณ์ก็เป็นเหล็กฉากทั่วๆ ไป แล้วมาด้านหลังนี้ นี่เลยครับ พอท่านเข้ามานะครับ ขับรถมาเลยครับนะฮะ ขับรถมาก็เป็นที่จอดรถกว้างขวางมากนะครับ เป็นที่จอดรถนี่ แล้วก็รองรับเพียงพอได้ถึง เกือบ100 คันนะครับ พื้นที่ป่าที่มองไปสุดนู้นนะครับ ก็มีงัวนะครับที่เห็นนะครับ นะฮะด้านนี้ก็จะเป็นที่เก็บงัว นะครับ วันนี้ก็อัปเดตนะครับ อัปเดตไร่ป๋าเทพ อ่ะ มาพบมันเป็นอะไรนะ มานี่นี่ <laughs> ไปไหน อันนี้ มาพบหลานป๋าเทพหน่อยเร็วโผล่หน้ามา โผล่หน้ามานี่กล้องเล็ก ไม่เอาอีก อ่ะ
ก็รอเสิร์ฟไง
นะแล้วก็สักนิดนึงเนี่ยห้องน้ำนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ แต่อยู่คนละมุมกับทางด้านอาหารของเราไม่ได้รวมนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมขอจบคลิป เดี๋ยวย้อนกลับไปนิด บรรยากาศ กว้างให้ดูกันนะครับ นี่เป็นซุ้มที่ผมขายเสาร์อาทิตย์และเป่าฟุตด้วยนะครับ ผมจะเป่าฟุตเป่าคุยจีนคุยไทย อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศไร่ป๋าเทพ เดี๋ยวเราไปจบกันทางเข้าเนาะ นี่มาเดี๋ยวมาจบกัน เอาละครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะผู้ที่ติดตามคลิปใครที่อยากจะเข้ามานะครับ มาทานอาหารอร่อยๆหรือมาให้กำลังใจป๋าเทพระดับตลกซุปเปอร์สตาร์นะครับผู้อาวุโส ในวงการบันเทิงนะครับ เป็นทั้งดารานักแสดงและเป็นดาราตลกนะครับ ฉะนั้นวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากมานะครับ ปักหมุดมาที่ วัดไผ่สามเกาะ หรือว่าอบต.เขาขลุงนะครับอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี นะฮะ อย่าปักหมุดมาที่ไร่ป่าเทพนะครับ เพราะว่าถ้าปักหมุดมาที่ไร่ป่าเทพเนี่ย บาง GPS เนี่ยเขาจะพาไปซอยเล็กซอยน้อยที่มันทำหลง แต่ถ้า มันทำให้หลง แต่ถ้าเราปักหมุดมาที่อบต.เขาขลุงหรือวัดไผ่สามเกาะนะครับ มันจะปักหมุดพามาตามถนนใหญ่นะครับ เพราะว่าสถานที่วัดไผ่สามเกาะและอบต.เขาขลุงเนี่ยติดกับถนน เส้นใหญ่นะครับฉะนั้นก็ขอฝากกับผู้ที่จะมา เที่ยวไร่ป่าเทพนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ